สวัสดีค่ะลีโลนะคะ วันนี้ลีโลจะมาพูดถึงโปรแกรม FMD by พี่หมอซีนะคะ โดยโปรแกรม FMD คือ Fasting Mimicking Diet นะคะ คือการจำลองการอดอาหาร แต่ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ โดยเรามีตัวช่วยเป็นตัวนี้ Fusion-x นะคะ โดย Fusion-x นะคะ เราจะกินในมื้อเช้าและมื้อเย็น ส่วนมื้อกลางวันนะคะ เราสามารถกินได้ตามปกติเลย โดยวันหนึ่งนะคะ กินไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ลีโลได้เข้า challenge มาเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแรกในการเข้า challenge ของลีโลนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่า จากตอนแรกนะคะลีโลหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัมนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นเอง น้ำหนักหายไปเลย สอง โลเลยนะคะ นอกจากนั้นเอวของลีโลนะคะ จาก สามสิบ นิ้ว เหลือแค่ ยี่สิบแปด นิ้วเท่านั้นเอง หายไปอีก สอง นิ้วเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะยังมีสะโพกส่วนสำคัญของลีโลเลยนะคะ จาก สี่สิบสี่ เหลือ สี่สิบ นิ้วเอง หายไป สี่ นิ้วเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็น challenge ในเดือนแรกของลีโลนะคะ อย่าลืมติดตามเดือนที่ สอง เดือนที่ สาม ของลีโลนะคะ บ๊ายบาย